บรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ยังคงคึกคักโดยเฉพาะตามอุทยานต่างๆในพื้นที่ภาคเหนือจะหนาแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสัมผัสอากาศหนาวแม้ว่าสถานการณ์ไม่ค่อยปกติในเรื่องของโควิด สิบเก้า ก็ตามแต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเนืองแน่นโดยเฉพาะที่ดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนายเกรียงไกรชัยพิเศษหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์กล่าวว่าภาพรวมช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ดอยอินทนนท์ยังคงมีนักท่องเที่ยวมาสัมผัสอากาศหนาวกันหนาแน่นท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นซึ่งภาพรวมในปีนี้โดยเฉพาะในช่วงวันส่งท้ายปีนั้นถือว่าลดลงไปพอสมควรโดยตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามมีจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบหก คนซึ่งถือว่าลดลงจากปีก่อนที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเกือบ สองหมื่น คนเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาเพราะสถานการณ์การแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้หลายคนยังคงไม่กล้าที่จะออกมาเที่ยวมากนักและด้วยปีนี้ทางอุทยานงดจัดกิจกรรมเคาน์ดาวน์และสวดมนต์ข้ามปีคงเหลือแต่การทำบุญตักบาตรวันปีใหม่ในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เท่านั้น นายเกรียงไกรเปิดเผยว่าทางอุทยานมีมาตรการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดต่อเนื่องอยู่แล้วและยกระดับเพิ่มขึ้นอีกหลังกรณีจังหวัดสมุทรสาครอย่างไรก็ตามสิ่งที่อยากขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวในเวลานี้คือให้ทำการจองคิวล่วงหน้าผ่านทางแอปพลิเคชัน คิว คิว โดยการจองคิวล่วงหน้าเพื่อประโยชน์ในการบริหารจัดการจำนวนนักท่องเที่ยวที่อยู่ในพื้นที่ไม่ให้แออัดเกินไปและเป็นการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคต่างๆรวมทั้งเป็นไปเพื่อความสะดวกของนักท่องเที่ยวด้วยซึ่งทางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จะมีการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวที่อยู่ในพื้นที่ในแต่ละช่วงเวลาไว้ไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อยสิบ คนหากนักท่องเที่ยวไม่ได้จองคิวไว้ล่วงหน้าอาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบายเล็กน้อยสำหรับมาตรการที่มีการดำเนินการอย่างเข้มงวดเป็นปกติอยู่แล้วคือการคัดกรองนักท่องเที่ยวด้วยการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายการจัดเจลแอลกอฮอล์ให้ล้างมือและให้ลงทะเบียนไทยชนะตั้งแต่ด่านตรวจและก่อนจ่ายค่าธรรมเนียมเพื่อเข้าอุทยานพร้อมทั้งเน้นย้ำนักท่องเที่ยวปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างและให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาตลอดจนการทำความสะอาดฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคตามสถานที่สาธารณะต่างๆในช่วงเช้าและช่วงเย็นอย่างต่อเนื่อง นายเกรียงไกรกล่าวว่าอากาศในช่วงนี้ถือว่าหนาวเย็นเหมาะแก่การมาท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนอกจากจะได้ดูทะเลหมอกรับแสงยามเช้าและมองเห็นทิวทัศน์ได้งดงามในส่วนผู้ที่ชื่นชอบดอกไม้เมืองหนาวดอกพญาเสือโคร่งดอกกุหลาบพันปีบนดอยอินทนนท์ก็เบ่งบานต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วนอกจากนี้ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ออกประกาศว่าประกาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือเรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณภาคเหนือช่วง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นลงกับมีลมแรงโดยในภาคเหนือจะมีอุณหภูมิลดลง หกถึงแปด องศาเซลเซียสบริเวณพื้นราบอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบหก องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิ สองถึงสิบ องศาและมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ยิ่งส่งผลให้เหมาะแก่การท่องเที่ยวมากขึ้นแม้วันนี้จะมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ก็ยังคงคึกคักโดยเจ้าหน้าที่ได้ขอความร่วมมือสวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆเพื่อความไม่ประมาทเราต้องช่วยกันป้องกันเที่ยวแบบอุ่นใจได้